ลูกชาย ได้บุญทุกครั้งเลยที่ใส่บาตรเนี่ย ปันครับ พี่บิ๊กเข้าบ้านยังลูก รอ ถ้าไม่ไม่ยอมเข้าไปลูกไปเลยเข้าบ้านเร็ว ไปยัง ไปลูกไปเร็ว ไปลูกไปไม่เข้าบ้านแล้วนะไปไปเร็วบิ๊กไปเร็วลูก ไปลูกเร็วลูกเร็วบ้านบ้านเร็วลูกเร็วมา มาแล้วมาแล้วลูกดีๆลูกเร็วๆ บ้านหลบรถลูก บิ๊ก บิ๊กเร็ว กลับบ้านครับหนูเร็ว มาไปลูก กลับบ้านลูกเร็ว มาเร็ว โอ้โหวิ่งนำหน้าเลยนู่นชุย นำหน้าเลย ไปไปไปเร็ว จะคุ้มกินข้าวเหรอลูกหืม ข้าวผัด ข้าวผัดจ๋า ข้าวผัดเป็นแมวสามสีข้าวผัดจ๋า มาแล้วข้าวปั้นนี่นี่นี่ <laughs> ตกใจอะไรลูก นี่เจ้าดื้อที่เคยขึ้นบ้านนู่นนู่นเจ้าคุ้ม นั่นก็ขึ้นบ้านประจำ นั่นคือเป็ดไทยเอ้ยเป็ดเทศนู่นนู่นปะตังปะตังเดินตุ๊บเตียมนู่นปะตังปะตังนู่นปะตัง นี่ใครนี่คือสาวอ้อน อะไรลูกอะไร แหมเดินคู่นั่งคู่กันด้วยนะ ปั้นครับ <laughs> หนูไปรับพรมาแล้วเนาะ เดี๋ยวขึ้นบ้านลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้โหกินกันง่วนเลยเจ้าโต้งกับเจ้าคุ้ม สุดหล่อเข้าปั้นตาสองสีข้างหนึ่งสีฟ้าข้างหนึ่งสีเหลือง นั่นเข้าผ้า นี่ปะตังปะตังเดินมานี่แล้วปะตังปะตังโน่นปะตัง